สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีค่ะวันนี้เคลียร์คัดชัดเจนนั้นให้ความสำคัญกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ค่ะซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจากสถานการณ์โควิดที่ซบเซากันมาหลายปีแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แล้วช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาทองของท่านแล้วถ้าหากว่ายิ่งท่านได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากทางธนาคารที่ให้การสนับสนุนกับผู้ประกอบการผู้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ธุรกิจของท่านสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างยั่งยืนนะคะวันนี้ค่ะ เคลียร์คัดชัดเจนนะคะจะมาพูดคุยกันกับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือว่า SME D Bank ค่ะว่าธนาคารนี้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการที่จะช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของไทยให้เดินหน้าธุรกิจไปได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะคะและรวมถึงวันนี้จะมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะที่เป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการที่เขาบอกว่าเขารอดตายจาก SME D Bank เลยทีเดียวค่ะแต่ช่วงแรกเนี่ยจะมาพูดคุยกันกับผู้บริหารของธนาคารนะคะพูดคุยกันกับคุณชาตรีค่ะเวสรณสุธีนะคะรองกรรมการผู้จัดการ SME D Bank สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันทิยาครับ
ค่ะคุณชาตรีค่ะก่อนอื่นเนี่ยต้องขออนุญาตเรียนถามก่อนนี้เป็นความสงสัยส่วนตัวนะคะปกติเวลาพูดถึงธนาคาร
ครับ
SME Bank เนี่ยก็จะแค่ SME Bank
ครับ
แต่ตอนนี้เป็น SME D Bank
ครับ
อันนี้ตัว D ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยอันนี้เติมมานานหรือยังคะหรือว่ามีความหมายว่ายังไงคะ
อ๋อครับ เออ ถ้าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยบนภารกิจของทางธนาคารเนี่ยเราเราจะมีภารกิจอยู่ประมาณสัก สองสาม เรื่อง
ค่ะ
เรื่องแรกเรามันจะคุ้นชินกันอยู่แล้วว่าหนึ่งคือการให้สินเชื่อ
ค่ะ
นะครับอันที่สองคือการพัฒนา
ค่ะ
นะฮะอันที่สามคือการร่วมลงทุนคราวนี้ ในยุคแรกที่เราออกไปเนี่ยเราอยากจะเปิด image ที่จะให้คนรับรู้ถึงเรื่องของการเข้าสู่แหล่งทุนเป็นหลักก่อนนะครับแต่ตอนที่เราทำเรื่องการรับรู้ให้คนรับรู้เรื่องของการเข้าสู่แหล่งทุนเนี่ยเราก็แอบเล็กๆทำเรื่องของงานพัฒนาอบรม
อืม ค่ะ
บ่มเพาะผู้ประกอบการมาโดยตลอด มาในช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่เราบุกหรือเน้นเรื่องของงานพัฒนาผู้ประกอบการเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะพอเราเน้นเรื่องนี้มากขึ้นปุ๊บเราก็เลยดึงเอาภารกิจอีกหนึ่งภารกิจของเราอะนะครับขึ้นมาชูให้เห็นก็คืองาน development
อืม
ก็เลยมีตัวดีโพขึ้นกลางระหว่าง เอส เอ็ม อีกับแบงก์ขึ้นมาครับ
อ๋อ ดีนี่คือมาจาก development นั่นเอง
development ครับ
นะคะ ขยายความนิดนึงได้ไหมคะว่าการมีบทบาทในการพัฒนาผู้ประกอบการเนี่ยพัฒนาในแง่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับ ครับโอ้จริงๆถ้าพูดถึงเรื่องงานพัฒนาเนี่ยนะครับต้องต้องเรียนว่าตั้งแต่เริ่มต้นไปจนกระทั่งทำให้เขาโตนะครับมีทุก stage ทุกขั้นตอน ถ้าเป็นผู้ประกอบการใหม่เราก็มีหลักสูตรที่เรียกว่าเป็นหลักสูตรอบรมให้ความรู้เชิญชวนเขาเข้ามาอบรมซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะต้องไปเขาเรียกว่า อบรมกันในห้องในคลาสอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนพอเทคโนโลยีเปลี่ยนปุ๊บเราก็เป็นออนไลน์ก็สะดวกขึ้นอันนั้นคือการอบรม
อืม ค่ะ ค่ะ อา อืมค่ะ
นะครับพออบรมเสร็จปุ๊บบางคนบอกว่าเอ๊ะอยากได้ ผู้เชี่ยวชาญอยากได้กูรูอยากได้คนที่เก่งเรื่องรู้แบงก์ก็จะพยายามประสานกับหน่วยงานพันธมิตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เชิญชวนหน่วยงานพันธมิตรที่มีคนเก่งๆเนี่ยเอาเข้ามาอยู่ในพูลของเรา
อืม
เราเรียกว่า SMED Coach
อื
โค้ชเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่โค้ชให้แต่ละกิจการในการพัฒนากิจการของเขา
ม ค่ะ เหมือนธนาคารเป็นเพื่อนคู่คิด
ครับ ถูกต้องเลยครับ
ให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อย่างนั้นไหมคะเพราะว่าเวลาเรานึกถึงธนาคารก็จะนึกถึงแค่ว่าเวลาต้องการเงินนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ต้องการที่จะต้องการเงินทุนเอาไปทำธุรกิจนี้ก็จะนึกถึงธนาคาร
ครับ
แต่ว่าอันนี้บทบาทเนี่ยเป็นมากกว่าธนาคาร
เป็นมากกว่าครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าพูดถึงธนาคารโดยทั่วๆไปก็มีแบงก์สถาบันการเงินซึ่งเป็นภาคเอกชนท่านก็ทำหน้าที่ของท่านได้ดีแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับแต่ภายใต้วิกฤตสถานการณ์เศรษฐกิจโรคภัยไข้เจ็บที่มันมีมาเป็นระยะระยะเนี่ย
อืม
บทบาทของธนาคารรัฐเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ที่ต่างกับสถาบันการเงินทั่วๆไป
อื
ฉะนั้น
ม
บทบาทที่เราทำหน้าที่ต่างจากคนอื่นคืองานพัฒนาที่เหมือนที่คุณณัฐยาบอกครับว่าเปรียบเสมือนเพื่อนคู่คิดอยู่ด้วยกันไปตลอดรอดฝั่งนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะเพราะหนิงยกตัวอย่างอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห คงเป็นช่วงเวลาที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยคงจะแบบบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียวเนี่ยนะคะอย่างช่วงเวลานั้นถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นธนาคาร
ครับ
SME D Bank เนี่ยมีบทบาทในการที่จะช่วยประคับประคองผู้ประกอบการยังไงบ้างคะ
โอ้ต้องเอ่อเรียนว่าในในห้วงเวลานั้นเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันจะหนักแล้วก็แรงขนาดนี้แล้วก็ยาวขนาดนี้ด้วยนะครับ
อืมอืมอืม
เออใหม่ๆเราก็คิดว่าผลกระทบคงจะมาสั้นๆเร็วๆนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดภาพที่กว้างมาก
ค่ะ
ห้วงเวลานั้นที่เกิดมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องเรียกว่าผู้ประกอบการหลายรายได้รับผลกระทบโดยเฉพาะภาคธุรกิจท่องเที่ยว
อา
นะครับเป็นกลุ่มแรกๆเลยที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มท้ายๆสุดนะครับที่จะกลับเข้ามานะครับเอ่อณเวลานั้นเนี่ยธนาคารก็ตั้งธงปักธงเลยครับว่าเมื่อผลกระทบอันนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บอันดับแรกลูกค้าที่เราดูแลอยู่ก่อน
อืม
นะครับลูกค้าที่เราดูแลอยู่เนี่ยต้องไม่ทำให้เขามีสถานะกลายเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้
อ
นะหรือถ้าเป็นเราภาษาการเงินเราก็เรียกว่า
ืม เอ็น พีแอลอืม
ไม่เป็น เอ็นพี แอล นะครับเพราะถ้าเขาเป็น เอ็น พี แอล แล้วเนี่ยประวัติอะไรเขาเนี่ยจะดูไม่ดีเลย
อืมค่ะ
นะครับแล้วเขาก็จะเติบโตต่อไปในอนาคตยากช่วงเวลานั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าดูแลลูกค้าเดิมให้ดี
ค่ะ
นะครับการดูแลลูกค้าเดิมให้ดีก็จะเป็นการเรียกว่าใช้มาตรการการเงินนำ นะครับเช่นไปดูครับว่าเดิมเนี่ยเขาผ่อนชำระหนี้เดิมเราได้ไหมไม่ได้อ้าวงั้นก็ทำการเจรจายืดหนี้ยืดสินกันไปค่างวดเธอเก็บกันมากก็ลดลงอะไรที่ลดได้ก็ลดอะไรที่ดูแลกันได้ก็ดูแล
อืม อืม
ก็ทำอยู่อย่างเงี้ยครับประมาณสักปีสองปีนะครับพอสถานการณ์เริ่มที่จะกลับมาคลี่คลายดีขึ้นแล้วก็กลับไปถามเขาว่าเอ๊ะแล้วดีขึ้นแล้วหรือยังดีขึ้นแล้วอยากได้อะไรอยากได้เม็ดเงินเข้ามาเติม
ค่ะ อ่า
ก็จะมีการออกผลิตภัณฑ์บริการสินเชื่อ
ค่ะ
นะครับเข้ามาเติมเม็ดเงินเข้าไปในระบบให้มากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งการเม็ดเติมเม็ดเงินในระบบเนี่ยต้องเรียนคุณณัฐยาอย่างนี้ครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยหรือภาคธุรกิจเนี่ยมันหยุดชะงักไปสองปี
อืม
รายได้ไม่เข้า
ค่ะ
ฉะนั้นการเติมเม็ดเงินในช่วงที่กลับเข้าไปใหม่เนี่ย มันต้องไปอาศัยหรือไปดู past performance ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นเอามาเป็นตัวประกอบ
ค่ะ อืม
ดูแล้วก็เติมเงินลงไปให้เขาค่อยๆเติมไปทีละ step ทีละ step ทีละ step
ค่ะ
เพื่อให้เห็นการ achieve ของรายได้เขาที่เติบโตมากขึ้น
ค่ะ
อันนี้เราก็จะมีโปรแกรมหลายๆตัวออกไปทั้งที่ไปขอภาครัฐบาลมาอุดหนุนในเรื่องดอกเบี้ยที่ถูกแสนถูก สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับอะไรอย่างนั้นออกไปเติมก็โอเค
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจก็เริ่มกลับมาคลี่คลายดีขึ้นพอมาพ้นตอนช่วงนี้แล้วเนี่ยเรียกว่าเศรษฐกิจเริ่มกลับมาเห็นสัญญาณบางตัวที่ชัดมาก
อืม ค่ะ
เราก็จะมีโปรแกรมอีกหลายๆตัว
อ
ที่กำลังจะออกืมาเพื่อที่จะ
ม
scale up เขาหรือ speed up เขาเนี่ยนะครับให้เติบโตไปมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับ
ค่ะ โอ้นี่เดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันนะคะว่าตอนนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆเพื่อที่จะสนองตอบต่อผู้ประกอบการที่ตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเรากำลังฟื้นตัวบ้างแต่ว่าอย่าง
ครับ
สิ่งต่างๆที่บอกเมื่อสักครู่นี้จนถึงตอนนี้เนี่ยสัญญาณเศรษฐกิจแล้วก็สัญญาณของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของเราฟื้นตัวแล้วบ้างหรือยังคะ
ก็จะเรียกว่ากลับมาเป็นปกติแล้วหรือยังก่อนเกิดโควิดเนี่ยอันนี้ก็คงอาจจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง
ค่ะ
แต่ดูจากสัญญาณแล้วเนี่ยดีในหลายๆด้านนะครับ
อืม
ตั้งแต่จำนวนนักท่องเที่ยวที่เริ่มเข้ามามากขึ้นนะครับทั้งนักท่องเที่ยวไทยเองก็เริ่มมีการท่องเที่ยวกันมากขึ้นด้วยนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เริ่มกลับเข้ามามากขึ้น
ค่ะ อืม
ภูเก็ตมีความคึกคักมากขึ้นนะครับผมเพิ่งไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาทางโซนบึงกาฬสกลนครอะไรพวกนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับ
อืม
แล้วเป็นการท่องเที่ยวที่ ที่เราก็เห็นเป็นการท่องเที่ยวในเชิงมิติใหม่ที่เราเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงศรัทธา
อ๋อน่าสนใจ
อ่าฮะนะครับคนไทยนี่จะใกล้ชิดมากนะฮะอันเนี้ยกลับเข้ามามากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
วันก่อนไปน่านเพิ่งกลับมาจากทางน่านเนี่ยครับก็ตกใจนะฮะโอ้อากาศฝุ่นเยอะแยะไปหมดเลยแต่รถตู้มาเป็นคันๆยังเที่ยวกันอยู่สู้ฝุ่นฮะคนไทยสู้ฝุ่นนะครับสู้ฝุ่นมาก
ค่ะ ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ คือฟังแล้วก็เหมือนกับชื่นใจแทนผู้ประกอบการนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์หลายๆอย่างมันก็เริ่มฟื้นตัวดีขึ้นเมื่อกี้คุณชาตรีพูดถึงเรื่องของจังหวัดบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่ระยะหลังๆเนี่ยคนพูดถึงกันเยอะมากนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ว่าเป็นจังหวัดที่น่าสนใจนอกจากจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงเชิงอะไรนะคะ
เชิงศรัทธา
ศรัทธา เชิงศรัทธาสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติของจังหวัดบึงกาฬเนี่ยก็อู่อลังการงานสร้างมากๆวัดวาอารามต่างๆสวยงามผู้ประกอบการด้านของการท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬเองก็เป็นอีก
ครับ ครับ
หนึ่งท่านที่วันนี้จะมาพูดคุยกับรายการนะคะท่านนี้เนี่ยก็เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยรอดตายจากสถานการณ์โควิดจากธนาคาร SME D Bank ด้วยเหมือนกันเราไปพูดคุยกันหน่อยนะคะกับคุณจรูญแสนพิมพ์ค่ะผู้ประกอบการธุรกิจที่พักรีสอร์ทเฮือนเคียงบึงจังหวัดบึงกาฬสวัสดีค่ะคุณจรูญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะคุณจรูญค่ะตอนนี้อยู่กับคุณชาตรีด้วยนะคะจาก SME D Bank นะคะ
ครับครับสวัสดีครับคุณชาตรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณจรูญค่ะขออนุญาตเรียนถามค่ะเอาเอาเบื้องต้นที่ทำความรู้จักกับเฮือนเคียงบึงก่อนนะคะว่าธุรกิจที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอะไรอยู่ตรงจุดไหนของบึงกาฬคะ
อ๋อผมเป็นธุรกิจอ่า รีสอร์ทฮะโรงแรมรีสอร์ทนะครับที่อยู่ในตัวอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬอยู่ใกล้ๆถ้ำนาคาและก็ใกล้ๆกับ อ่าบึงโขงหลงหินสามวาฬใกล้แหล่งท่องเที่ยวบึงกาฬมากที่สุดครับ
โอ้โหใกล้มากๆค่ะหลายๆอย่างนี้เป็นไฮไลท์ของบึงกาฬเลยนะคะคือได้ได้ทำเลที่ดีมากๆเลยทีเดียวแต่อย่างที่นั่นเกริ่นให้ฟังเมื่อสักครู่ที่คุณจรูญเคยบอกว่า
ครับผม
รอดตายมาได้จาก SME D Bank ย้อนกลับไปให้ฟังได้ไหมคะว่าตอนนั้นที่บอกว่าจะแย่แล้วจะตายแล้วเนี่ยตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้ว SME D Bank เข้ามาช่วยยังไงได้บ้างคะ
คืออย่างนี้ฮะผมเนี่ยทำธุรกิจอยู่สองอย่างก็คือธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างด้วย ในห่วงนั้นเราไม่รู้หรอกครับว่าโควิดจะมาเราก็เหมือนเหมือนผู้ประกอบการทั่วไป ก็ทำธุรกิจไปแล้วก็หมุนไปก็พอพอไปได้ในช่วงก่อนโควิดนะฮะ แต่แต่ห่วงที่โควิดมาเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ประกอบการทั่วประเทศไม่รู้ว่ามันจะอยู่นานอยู่ยาวขนาดไหนแล้วก็มาแบบ มาจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วธุรกิจท่องเที่ยวบริการเนี่ยนะฮะ ถ้าถ้าถ้านึกย้อนกลับไปก็เหมือนถ้าไม่มีคนธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยหายวับไปเนี่ยมันก็เหมือนจะเจ๊งทันทีเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างธุรกิจรับเหมาก่อสร้างก็เช่นกันก็คือการหาคนงาน อ่าหรือหาผู้จ้างรายที่ซึ่งเป็นเอกชนเนี่ยมันหาไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นทุนหมุนเวียนที่เรามีอยู่นะฮะมันก็ก็หายไปจากระบบ ยิ่งนานเข้าเท่าไหร่ยิ่งสามสี่ห้าเดือนหกเดือนหรือเป็นเกือบปีเข้ามาผู้ประกอบการเตรียมตัวจะเจ๊งอยู่แล้วตอนนั้นเราก็มองหาว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงถึงจะจะสามารถที่จะรักษาสถานภาพพวกเราไว้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มองหาแหล่งทุนที่จะเข้ามาค้ำจุนก็ไปเจอเนี่ย SME Bank ตอนนั้นที่สาขา สว่างแดนดิน ซึ่งเราเข้าไปคุยดูนะฮะ
ค่ะ
เราไม่เคยใช้บริการ เอส เอ็ม อี มาก่อนเราก็เข้าไปคุยหาทางให้เขาช่วยเหลือเขาก็มีแคมเปญที่สามารถที่จะจะแตกต่างจาก หลายๆกับ กับทางผู้ไอ้ไอ้ธนาคารต่างๆสถาบันการเงินต่างๆก็คือเขามีแคมเปญเอาอย่างนั้นเอาแบบนี้ไหมไม่ต้องใช้ที่ดินไม่ต้องเอา เอาไปเอาที่ดินมาเป็นค้ำจำนองอะไรอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าเอาคุณมีสัญญาไหมเอามาวางไว้แล้วก็เอาเงินไปคือมันรวดเร็วทันใจแก้สถานการณ์ได้ ก็
อืม
ช่วงนั้นเราก็ได้ได้ได้ตังมาสองสามล้านพอพอที่จะมาจุนเจือหมุนเวียนให้กับทางจ่ายค่าแรงลูกน้องบ้างจ่ายค่าน้ำมันบ้างนะครับ
ค่ะ
มันเป็นวิกฤตที่พวกเราไม่เคยเจอมาก่อนแต่ เอส เอ็ม อี เขาก็ให้เราได้จริงๆและก็รวดเร็วก็สามารถที่จะเข้ามามาหมุนเวียนกับทางธุรกิจของเราได้ครับ
ค่ะจากการจากการช่วยเหลือตอนนั้นของ SME D Bank มาจนถึงตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของเอ่อเฮือนเคียงบึงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ผ่านผ่านผ่านช่วงโควิดมาก็ดีวันดีคืนทั้งเรื่องรับเหมาก่อสร้างแล้วก็เรื่องของของธุรกิจท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วสัญญาณบ่งบอกที่ดีก็คือเรื่องของสัญญาณการท่องเที่ยวนะครับว่าคงคงไปได้นะครับแล้วก็ถ้าสถานการณ์อยู่ในระดับนี้เราก็คงจะจะสามารถที่จะดูแลธุรกิจเราได้ครับผม
อืมสิ่งที่คุณจรูญเอ่ออยากจะบอกไปยังผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่อาจจะกำลังเจอปัญหาอยู่ในขณะนี้จากประสบการณ์ที่เราเราได้เจอจากสถานการณ์โควิดเนี่ยอยากจะสื่อสารไปยังพวกเขายังไงบ้างในการที่จะประคับประคองธุรกิจนี้ต่อไปได้อะคะ
ก็มีมีอยู่สองอย่างที่ผมคิดหนึ่งก็คือต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้น เราไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะเกิดขึ้นอีกไหมหรือจะมีอย่างอื่นไหมนอกเหนือจากจากโควิดแล้วเนี่ยจะมีสถานการณ์ที่พวกเราไม่คาดฝันไว้ไหมเราต้องเตรียมการและเรื่องที่สองก็คือนี่แหละครับสถาบันที่สามารถเติมเติมทุนให้เราได้แล้วก็มีมีแพ็กเกจหลายๆตัวให้สามารถเลือกได้เนี่ย เอส เอ็ม อี ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ที่ผมคิดว่าเป็นเป็นเพื่อนคู่คิดเวลายากเหมือนกันนะครับเวลาเราเราลำบากนี่ก็ก็มีเขาอีกส่วนหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือในพวกเราได้ครับ
ค่ะเอ๊ะตอนนั้นรู้จัก SME D Bank ได้ยังไงนะคะ
อ่าเหมือนเหมือนคนตกน้ำอ่ะ ตอน
อืมอืม
ตอนก่อนโคตอนช่วงโควิดแต่เหมือนคนตกน้ำที่ที่แบบจะลอยไปทางไหนถ้าเจอขอนก็ก็เหมือน เอส เอ็ม อี ก็เหมือนขอนที่เราคว้าไว้ได้ขอนหนึ่ง ตอนนั้น
อื
นะฮะแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขว่าว่าอะไรมากมาย
ม ค่ะ
ขอให้มีคุณสัญมีสัญญางานมีอะไรเอามาวางไว้ก่อนแล้วก็คุณก็เอาตังไปอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องเอาที่ดินมาจำนองอะไรทางนั้นเลย
อืม
วันนั้นง่ายดีครับเร็วดีด้วยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วแล้วนอกจากเรื่องของแหล่งทุนที่ทาง SME D Bank ให้แล้วเนี่ยเขาได้มีการ มีการให้คำปรึกษาหรือว่าให้แง่คิดอะไรยังไงในในการที่จะผ่านพ้นสถานการณ์นั้นไปได้
ตัวตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นเป็นเป็นที่น่าชื่นชมตัวนี้ก็เป็นน่าชื่นชมคือทางพนักงานของ SME D Bank อ่ะเขามาบ่อยมาก มาเหมือนเหมือนญาติเลยครับ วันนั้นทางผู้บริหารมาผมก็เล่าให้เขาฟังว่าเขามีจุดเด่นของเขาก็คือเขามีพนักงานมาเยี่ยมเราตลอดแล้วก็ให้คำปรึกษาให้ข้อคิด แล้วก็ถามเขาก็ถามเราว่าเราคิดยังไงก่อนแล้วเขาก็ให้คำแนะนำไปว่าเออควรที่จะเป็นแบบนี้แบบนี้ น่าจะโอเคนะครับแล้วก็ก็เป็นถือว่าเป็นเพื่อนคิดที่ดีครับ สรุปง่ายๆเลยครับ
อืมค่ะจน ค่ะจนตอนนี้ก็สามารถจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะอย่างอย่างตอนนี้เนี่ย
อืม
สงกรานต์พอดีเลยสิบสี่เมษายนตอนนี้ห้องพักเต็มแล้วหรือยังคะ
อืมก็เต็มครับช่วงนี้ยังเต็มอยู่เลยครับ
โอ้โหเต็มแน่นเลยทีเดียวนะคะ
<laughs> ก็ดีครับ ครับต้องต้องต้อง
เออก็
ต้องกราบขอบพระคุณท่านท่านนักท่องเที่ยวมากๆที่ที่มาสนับสนุนจังหวัดบึงกาฬมาเที่ยวบึงกาฬเราเชื่อมั่นว่าบึงกาฬตอนนี้เรามีความอุดมสมบูรณ์ทั้งแหล่งท่องเที่ยวเรามีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้วยแล้วก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องต้องมากราบไหว้บูชานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วสายมูทั้งหลายไม่ควรพลาดครับที่บึงกาฬครับ
ค่ะ อ่าค่ะ <laughs> คุณจรูญขายของนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักบึงกาฬสักเท่าไหร่เวลานึกถึงจังหวัดทางภาคอีสานจะนึกถึงจังหวัดอื่นๆมากกว่า
ใช่
ไปบึงกาฬจะไปเที่ยวที่ไหนยังไงบ้างอะคะ
ตอนนี้นะครับบึงกาฬนะครับเรื่องการเดินทางในสะดวกขึ้นเราห่างจากสนามบินอุดรธานีหนึ่งร้อยหกสิบกิโลนะสถานที่ที่ผมว่านี้นะครับสกลนครหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลจากสนามบินนครพนมสี่เลนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับเรามีถ้ำนาคีถ้ำนาคามีหินสามวานมีภูทอกนะครับแล้วก็มีบึงโขงหลง แล้วก็มีสะดือแม่น้ำโขงซึ่งเป็นจุดสำคัญที่บั้งไฟพญานาคขึ้นประจำทุกปีทุกออกพรรษานะครับ
ค่ะ
เราจะมีทุกซีซั่นครับหน้าหน้าฝนเราก็จะมีน้ำตกที่สวยที่สุดผมเชื่อว่าเอาไปอวดได้หลายจังหวัดเลยนะครับทั่วประเทศในแข่งได้เลยก็คือน้ำตกถ้ำพระน้ำตกเจ็ดสีนะฮะ
อืม
และก็น้ำตกชะแนน นะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวณฤดูฝนได้ฉะนั้นเราเรามาทุกทุกฤดูกาลได้เลยครับ
ค่ะ
หน้าฝนก็มาเที่ยวน้ำตกมาขึ้นถ้ำนะครับหน้าหนาวก็มาสัมผัสอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำกว่าสิบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่บึงกาฬแล้วก็หน้าร้อนก็มาผ่อนคลายด้วยกันมาเล่นแม่น้ำบึงโขงหลงแม่น้ำโขงได้ครับ
ค่ะ โอ้เที่ยวได้ทั้งปีแล้วก็ที่สำคัญมีเฮือนเคียงบึงด้วยนะคะ
ครับผมอันนี้เป็นแหล่งรองรับนักท่องเที่ยวนะครับเราก็จะพยายามพยายามที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวให้ดีที่สุดให้ประทับใจที่สุดครับ
ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ขอบพระคุณนะคะคุณจรูญแสนพิมพ์ค่ะผู้ประกอบธุรกิจที่พักรีสอร์ทเฮือนเคียงบึงจังหวัดบึงกาฬขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ กลับมาคุยกับคุณชาตรีกันต่อค่ะฟังแล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะ
ครับ
เหมือนกับว่า คุณจรูญเองก็ ก็อย่างที่เขาบอกอะค่ะ ว่ารอดตายมาได้เนี่ยเพราะเอส
ครับ
เอ็ม อี เหมือนกับเป็นเป็นไม้ขอนสุดท้ายที่ลอยมาในขณะนั้นเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือบทบาทของของสถาบันการเงินเฉพาะกิจที่
อืม
อยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงการคลังแต่ของแบงก์เราจะพิเศษนิดหนึ่งคือเราสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมด้วย
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ในในช่วงภาวะที่ ข้าวยากหมากแพงหรือภาวะวิกฤตต่างๆเนี่ย
ค่ะ
บทบาทของ สถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยก็จะต้องหยิบยื่นเรื่องพวกนี้ครับลงไปสู่ภาคประชาชนหรือภาคธุรกิจให้มากขึ้นที่สุดให้มากที่สุด
อืม ค่ะ ทีนี้สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่อาจจะกำลังประสบปัญหาในขณะนี้นะคะ แล้วก็อยากจะได้รับการสนับสนุน อยากได้เพื่อนคู่คิดดีๆ อย่าง SME D Bank เนี่ย ทางธนาคารมีเงื่อนไขในการที่จะช่วยเหลือดูแลผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ในส่วนของตัวเงื่อนไขจริงๆเนี่ยต้องต้องต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าธนาคารเนี่ยมีบทบาทในการที่จะดูผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยถ้าเราแบ่งเป็นกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มที่เป็นไมโคร
อืม
ไมโครนี่คือพวกส่วนใหญ่พวกรายได้ไม่เกินล้านแปด
ค่ะ
จะจิ้วๆเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเราเรียกว่า small enterprise อันนี้ก็จะขยับรายได้ขึ้นมาหน่อยนะครับล้านแปดไปจนถึงประมาณเกือบเกือบร้อยล้านแล้วก็ medium size
อืม ค่ะ
ผู้ประกอบการแต่ละกลุ่มเนี่ยถ้าท่านเข้าใจว่าท่านอยู่กลุ่มไหนปุ๊บ product หรือบริการที่เรามีอยู่เนี่ยจะตอบโจทย์ กับผู้ประกอบการแต่ละกลุ่ม นะฮะ
อ๋อ
ถ้าเป็นไมโครเลยบางทีการทำวงเงินสินเชื่อเนี่ยเขาก็จะเป็นวงเงินเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นการการที่จะเข้ามาคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับก็มาบอกบอกกล่าวว่าเราอยู่ในกลุ่มไมโครนะ
อืม อืม
เราต้องการเงินอย่างอย่างกรณีของคุณจรูเนี่ยต้องการเงินด่วนไปช่วยเยียวยาธุรกิจแบบนี้มีแบบนี้มีหลักประกันไหมไม่มีหลักประกันงั้นเอาตัวเนี้ยมันจะมี
อืม
product โปรแกรมของของแต่ละโปรแกรมนะครับที่เตรียมรองรับผู้ประกอบการแต่ละกลุ่มอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ อา
นะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น small size อันนี้อยู่กลางๆถ้าเป็นพีระมิดมันก็จะเป็นทรงอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้จะอยู่ตรงกลาง
อืม ค่ะ
กลุ่มพีระมิดบอกว่าเอ๊ะวันนี้เอ่อเห็นภาครัฐบาลกระตุ้นจังเลยเรื่อง บี ซี จี อย่างเงี้ยครับ
อืมๆ
ผมอยากจะทำเรื่อง บี ซี จี มีสินเชื่อ บี ซี จี ไหมต้องเรียนครับว่ามี
ค่ะ
นะครับอ้าวท่านเป็นอะไรท่านบอกท่านเป็นโรงงาน
อ๋อ ค่ะ
แล้วผมจะทำยังไงให้เข้ากลุ่ม บี ซี จี ได้ติด solar roof เลยครับ
อืม
ค่าไฟเดี๋ยวนี้แพงติด solar roof ปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเข้าเงื่อนไข Green Economy แล้ว
อ
เราก็มีสินืเชื่อ บีซี
ม
จี ที่เป็น Green Economy ดอกเบี้ยอยู่ประมาณสัก สี่บาท อย่างเงี้ยฮะสี่เปอร์เซ็นต์
อืมค่ะค่ะ
ต้นๆก็ไม่ได้แพงมากนัก
ค่ะ
แล้วระยะเวลาผ่อนชำระก็ยาวถึงสิบปีสิบสองปีก็มีนะครับอันนี้ก็จะตอบโจทย์กับกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็น
อืม
บี ซี จี
ค่ะค่ะ
ครับ
คืออันนี้เนี่ยเป็นผู้ประกอบการได้ทุกกลุ่มเลยใช่ไหมคะ
ทุกกลุ่มครับ
ขอให้เข้ามาพูดคุยสอบถามเถอะ
ครับ
หรือแม้แต่ไม่มีหลักประกัน
ไม่มีหลักประกันก็ได้ครับเข้ามาได้อย่างกรณีของ
ก็เข้ามาคุยได้
คุณพี่จรูนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยหลักประกันท่านอาจจะติดอยู่กับทางแบงก์พาณิชย์แต่อย่างที่เรียนพอโควิดมาปุ๊บเนี่ยผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยต้องการเขาเรียกว่าเลือดเอาเข้าไปเติมในธุรกิจ
อืม
เราก็จะดูแล้วอ๋อท่านมีหลักประกันติดอยู่กับที่อื่นฉะนั้นแบงก์ก็ต้องทำหน้าที่คือหาสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันเข้าไปเสริมให้เขาครับก็พูดง่ายๆว่าเติมเลือดลงไปให้หมุนในกิจการครับ
อืม อืม ค่ะ ทีนี้เราย้อนกลับมาค่ะ เมื่อกี้ที่คุณชาตรีบอกว่าตอนนี้ทาง SME D Bank ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
ครับ
ที่ออกมาเพื่อที่จะเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการที่อาจจะบาดเจ็บแผลยังไม่หายดีจากสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ตอนนี้มีอะไรบ้างคะให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี
ครับเอ่ออย่างที่เรียนครับว่าถ้าถ้าเราเราแบ่งเป็นกลุ่มลูกค้านะครับกลุ่มลูกค้าเป็นไมโครเป็น size เอส อี small size
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไซส์กลางๆนะครับถ้าเป็นไมโครเลยเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า เอส เอ็ม อี Speed Up
อืม
ทำไมจึง Speed Up
ค่ะ
เพราะเรามองว่าตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยกำลังจะกลับเข้ามาแล้ว
ค่ะ
กลับเข้ามาสู่ภาวะปกติ เราเข้าใจว่าทาง เอส เอ็ม อี หลายๆท่านคงอยากจะได้สินเชื่อที่เป็นเงินทุนหมุนเวียนกลับไปเติมในกิจการท่านเราก็เลยออกโปรแกรมตัว
อืม
เอส เอ็ม อี Speed Up เนี่ยเข้ามาเป็นเงินทุนหมุนเวียน
ค่ะ
ที่ให้ให้ไปเติมให้เติมสินเชื่อให้ไปเป็นเงินทุนในกิจการ
อืม ค่ะ
รายละประมาณห้าล้านบาท
อ
นะครับ
ืม
อันนี้ก็อาจจะไม่ต้องไม่ต้องใช้หลักประกัน
ค่ะ
นะครับก็เป็นใช้
ดอกเบี้ยเป็นยังไงคะ
ดอกเบี้ยก็อยู่ที่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะ
นะครับ ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยตอนนี้ที่ทางขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็จะพยายามเมนเทนเรื่องอัตราดอกเบี้ยเพื่อไม่ให้ไปแบ่งเรา
เพื่อช่วยเหลือ
เพื่อช่วยเหลือไปนะครับ
อ่าค่ะ
อันนั้นก็เป็นกลุ่มที่หนึ่ง
ค่ะ
สินเชื่อตัวนี้ใช้ได้ทั้งกลุ่มไมโครแล้วก็กลุ่ม small size นะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งนะครับหรืออีกผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสินเชื่อที่เราเรียกว่าเป็น บี ซี จี loan ที่เมื่อกี้นำเรียนไป
ค่ะ
อันนี้ก็จะเหมาะกับผู้ประกอบการกลุ่มที่เป็น small size หรือเป็น medium size นะครับไซส์ เล็กและก็กลางนะครับที่ต้องการจะมายกระดับอัปเกรดตัวธุรกิจตัวเองนะครับเพื่อที่จะขยับขยายโรงงานเองก็ดีลงทุนอะไรเองก็ดีแล้วตอบโจทย์กับตัว บี ซี จี Economy Model
อืม
วงเงินสูงสุดเนี่ยตัวนี้เราให้ได้ถึงห้าสิบล้านบาท
โอ
ครั้บ
ค่ะ
ครับก็สามารถใช้ได้ทั้งที่มีหลักประกันแล้วก็ไม่มีหลักประกัน
ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นของโครงการนี้ก็จะถูกหน่อยเนื่องจากเป็นนโยบายของทางภาครัฐนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
นะครับ ระยะเวลากู้ก็จะยาวนิดหนึ่ง
ค่ะ
สักประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ปี
โอ้ยาวนานอยู่เหมือนกัน
นะครับ ครับที่ยาวเพราะว่าเราเข้าใจว่าช่วงนี้ลูกค้าหรือผู้ประกอบการเนี่ยท่านคงอาจจะเก็บเงินเก็บทองเอาไว้หมุนในกิจการแล้วก็ผ่อนแบงค์น้อยๆหน่อยอะไรประมาณนั้น
อืม อืมยาวนิดนึง
ยาวนิดนึงครับ
นะคะ ค่ะ อย่างอย่างกรณีของธุรกิจที่เกี่ยวข้องที่อาจจะอยากจะผันไปสู่ บี ซี จี เพราะว่าเรื่องนี้สำหรับผู้ประกอบการบางกลุ่มอาจจะเป็นเรื่องใหม่มากๆเลย นอกจากจะสนับสนุนเรื่องของเรื่องของแหล่งเงินทุนแล้ว เรื่องของความรู้ว่าสมมุติฉันไปเนี่ยแต่ฉันสนใจมากธุรกิจนี้ แต่ว่าไม่รู้จะไปทางไหนดีจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องดีเนี่ยมาปรึกษาทาง SME D Bank เนี่ยมีมีคนให้คำปรึกษาไหมคะ
มีครับ การทำงานของธนาคารต้องเรียนว่าเราเนี่ยทำงานควบคู่กับพันธมิตร
ค่ะ
ด้วยการที่เราเนี่ยเป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดของกระทรวงการคลังและกระทรวงอุตสาหกรรม โดยเฉพาะทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย เราก็จะมี partner ที่เป็น partner สำคัญเราเลยคือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
อืม
นะฮะซึ่งกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะมีบทบาทภาระหน้าที่ที่จะช่วยในการพัฒนาลูกค้าอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อที่เราจะต่อส่งต่อลูกค้าที่มีความประสงค์ อยากได้ความรู้ อยากได้ที่ปรึกษาไปให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมได้
อืม
นะครับ หรืออย่างบางเรื่องนะครับที่อยากจะได้เรื่องของตัว solar roof หรือตัวอะไรก็ตามนะครับ อันนี้เราก็จะมี supply chain ที่แบงก์เองได้เข้าไปร่วมลงทุนในกิจการ solar roof นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนที่จะมาให้ความรู้กับผู้ประกอบการที่ต้องติดตั้งเรื่องของไอ้โซลาร์เซลล์อะไรนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
อืมค่ะ ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ
ครับ
เราก็มักจะได้ยินว่าผู้สำหรับผู้ประกอบการถ้าหากว่าไม่ปรับตัวไม่เปลี่ยนแปลงก็อาจจะอยู่ได้ยากมาก
ใช่ ใช่
ทาง SME D Bank อยากจะฝากอะไรเป็นแง่คิดสำหรับผู้ประกอบการบ้างคะสำหรับในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรอย่างรวดเร็วแบบนี้ค่ะ
ครับ ก็ต้องเรียนกับทางท่านผู้ประกอบการนะครับว่าหลังจากที่เราก้าวพ้นเรื่องของตัวสถานการณ์โควิดมาแล้วเนี่ย ถัดมาคือความท้าทายที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปสู่การ ประกอบกิจการแล้วยืนอยู่บนความยั่งยืน
อืม
นะครับคราวนี้จะทำยังไงให้เราไปสู่ความยั่งยืนได้ประเด็นแรกครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านต้องเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคก่อน
อืม
ว่าผู้บริโภคที่มาซื้อสินค้าจากท่านเนี่ย มีความประสงค์ความต้องการในแบบไหน เพราะว่าพอโควิดมามัน disrupt ทุกอย่าง
ใช่
มันเปลี่ยนแปลง behavior ผู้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 บริโภคหมดเลย
ใช่ เปลี่ยนแบบ โอ้โห
เปลี่ยนไปมากมายเลยเคยมาซื้อของหน้าร้านก็ไม่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ชอบทางออนไลน์แทน
ใช่ใช่
อันนั้นนะคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นท่านต้องเข้าใจก่อนว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไป
ค่ะ
อันที่สองเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากนะครับ เราพบเห็นลูกค้าเราหลายๆรายในช่วงที่โควิดสวนกระแสนะฮะนันทิยา
ค่ะ
แทนที่จะยอดขาย drop กลับกลายเป็นยอดขายพุ่งขึ้น เราถามเขากับว่า
อืม
เอ๊ะทำไมคุณน้องเก่งจังเลย
อืม
ทำยอดขายเพิ่มขึ้นได้ยังไง
ค่ะ
เขาตอบเราครับ คุณพี่ สมัยก่อนหนูขายหน้าร้านอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขายออนไลน์ไม่เคยคิด
ค่ะ
ขายส่งอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พอโควิดมาหนูขายออนไลน์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยอดขายก็เลยขึ้นพรวดพราด
ยอดขายขึ้นพรวดพราดเปลี่ยนไปเลยครับนี่คือเทคโนโลยี
อืม ค่ะ
สมัยก่อนหนูไม่เคยไลฟ์สด เดี๋ยวนี้หนูเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อ๋อคนตามเยอะแยะเออก็ก็ปรับตัวนะคะ
มีคน follow up ปรับตัวฮะ เอส เอ็ม อี บ้านเราเก่งนะฮะ
อืม
เพราะความที่เขาเป็นคนตัวเล็ก
ค่ะ
มีความคล่องตัว ปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อย
อืม ค่ะ
นะครับ ก็พลิกฟื้นไปเลยธุรกิจก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเทคโนโลยีมีบทบาทนะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องที่สามครับ ก็คือเรื่องของ culture
ค่ะ
วัฒนธรรม
ค่ะ
เราจะเห็นว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่หลายๆชาติเนี่ยเขา เชื่อศรัทธาและมีความชื่นชมเรา
อืม
การท่องเที่ยว นะครับ อย่างเช่นบึงกาฬที่เราคุยกันวันนี้
ค่ะ
ทำไมตัวเลขนักท่องเที่ยวบึงกาฬวันนี้จึงมีจำนวนหลักล้านคน เพราะเกิดจากการท่องเที่ยวเชิงศรัทธา
ค่ะ
ที่ไปเสร็จปุ๊บก็ไปหินสามวานไปสักการะบูชาองค์พญานาคราชสายมู
อ่า ไปไหว้พระสายมูเออค่ะ
นะครับตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะฮะคุณนันทิยา
ค่ะ
เราพบว่าทางพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยมาเลเองก็ดีฮ่องกงเองก็ดี
อ๋อ
บินตรงจากมาเลมาข้ามไปเลยครับไปอีสานเพื่อไปเนี่ยครับสายวัดสายมูเนี่ยครับ
โอ้ค่ะค่ะ
งั้นตัวเลขการท่องเที่ยวหรือวัฒนธรรมเนี่ยจะเป็นจุดขาย
ค่ะ
ที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี เราอยู่รอด
อืม
สินค้าชุมชนสินค้าอะไรหยิบออกมาเถอะครับแต่ present แล้วจัดแล้วเนี่ยให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคขายได้ครับ
อืม อืมและสุดท้ายค่ะ SME D Bank จะอยู่เคียงข้างผู้ประกอบการให้เติบโตอย่างยั่งยืนได้ยังไงคะหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ
ครับ ก็เราจะเป็นธนาคารนะครับที่คงจะดูแลท่านผู้ประกอบการตั้งแต่เกิด นะครับไปจนท่านโต
อืม
แล้วถ้าท่านโตแล้วท่านเลือกที่จะไปต่อกับแบงก์พาณิชย์ก็ได้หรือท่านส่งไม้ธุรกิจโตไปให้ลูกหลานหรือแตกจากสาขาออกไปทางธนาคารยินดีที่จะดูแลบนภารกิจในเรื่องของการให้สินเชื่อ
ค่ะ
พัฒนาท่านให้เติบโตยิ่งขึ้นในทุกมิติครับ
อืม ค่ะนี่คือ SME D Bank นะคะธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ SME D Bank จำชื่อนี้ไว้ให้ดีสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยนะคะเป็นเพื่อนคู่คิดที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะคุณชาตรีเวสรณสุธีค่ะรองกรรมการผู้จัดการ SME D Bank ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากครับคุณนันทิยาครับสวัสดีครับ
แล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเรียนกับคุณชาตรีลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ